ช่องตลาด YP สวัสดีครับ คลิปนี้ขอนำเสนอเชฟโรเลตออฟต้าปี 05 ครับ เป็นเกียร์ธรรมดา ราคา 45,000 บาทครับ ตัวรถสีสันสวย เครื่องเกียร์ดี แอร์เย็น ขับดีภายในสวยสะอาดครับ ภาษีไม่ขาด เล่มเอกสารชุดโอนครบ ดูรถได้ที่วัดตาก้อง นครปฐมครับ สนใจติดต่อเจ้าของรถเบอร์โทรผมใส่ไว้ให้ใต้คลิปแล้วนะครับ สามารถกดเข้าไปดูได้ครับ หมดแล้วครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันจนจบนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับ